โดนกันไปเป็นระนาวโดนระนาวเลยนะจ๊ะตอนนี้นะแข่งกันนะแข่งกัน แข่งกันเรื่องอะไรแข่งกันเรื่อง <coughs> ขออภัยค่ะ แข่งกัน <laughs> แข่งกันเรื่อง ผู้ใดสิได้คดีหลายกว่ากันจ้าณตอนนี้ <laughs> ใช่ค่ะครูท่านจะจับมือเขียนนำทุกใช่ค่ะทุกครูเนาะสมัยนั้นเนาะจับมือเขียนทุกคนให้ให้เขียนได้กอไก่นี่ลากจากตรงไหน เส้นตัวไหนไปถึง สิ้นสุดตรงไหน ขอไข่ ขอขวดคอควาย อืม จับมือเขียนเอ่อกับลูกศิษย์ทุกคนพ่อบอกนี่นะอืมคันถ้าไม่มีจุดเริ่มต้น มันจะมีมันจะมีจุดสิ้นสุดไหมในในทุกวันนี้บอกว่าอ่านออกเขียนได้ฉลาดหลักแหลม ถ้าไม่เริ่มต้นจากคนที่สอนแรกๆอ่ะมันจะเป็นขนาดนี้นี้ไหมเอาถามก่อนใช่ไหม บ่แม่นเด้ อันเด็กน้อย เกิดมาแล้ววิ่งเลยนะมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมมันก็ต้องเริ่มจากการคลานใช่ไหมเออการเดินก่อนแล้วค่อยวิ่ง อืม อันนี้ก็เช่นกันเนาะเออค่ะ เออ ข่อยก็เลยสิเว้าประเด็นเรื่อง <laughs> เรื่องไม้ก็เลยกสิวกมาเรื่องนี้คือเก่า <laughs> ค่ะ แข่งกันจ้าเออ แข่งกันนะจ๊ะตอนนี้นะอืม อัน พลังลักทรัพย์ อืมอืมพลังลักทรัพย์นะจ๊ะเออพลังลักทรัพย์เป็นจังไดคะเออ <laughs> ทนายความทนายความนะคะอ่ารับหมายเยอะกว่าลูกความแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> เป็นจังไดเออเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีสำทับมาอีกหลายหลายหลายคนนะจ๊ะอืมนะอืมหมานแท้พี่อ้อมหมานหมานเดี๋ยวนี้หมานซองขนาดในไฟนั่นนะเออทุกวันนี้หมานซองนะจ๊ะเออทั้งทั้งสี่ หมิ่นประมาทผู้นั้นผู้นี้เออ เออ ค่ะพ่อแม่เป็นครูคนที่สอนใช่ค่ะอ่า ไปหาหมิ่นประมาทเขาไปทั่วทีปเพราะว่าไอ้เนี่ยเจ้าของเป็นตัวเองเป็นนักกฎหมาย เป็นผู้รู้กฎหมาย เป็นอย่างคือบ่ฮู้ว่าการพูดอย่างนี้นะมันจะเข้าข่ายหมิ่นหรือว่าไปเข้าข่ายอ่าใส่ความไปเข้าข่ายนู่นนี่นั่นคือบ่ฮู้ค่ะอืมเออทำไมไม่รู้เราเป็นตาสีตาสาชาวบ้านธรรมดาเรายังรู้เลยว่าการพูดจาแบบนี้หรือการใส่ความคนอย่างนี้มันเป็นความผิดมันเป็นความผิดทางกฎหมายอืมวันนี้ก็ต้องยอมรับสภาพนะคะเออตอนนี้นะเว้าวกไปวนมาเออ เว้าบ่อยู่กับร่องกับร้อยแล้วจ้าตอนนี้นะจ๊ะเออบักหัวหนังกลับอืมบักหัวหนังกลับอ่ะ เว้าเรื่องนั่นไปว่าโคมสลามไปเรื่องนี้ไปหอดไปหอดเรื่องใต้เรื่องเตียงเขาแล้วไปอยู่ใต้เตียงอันครอบครัวของเขาแล้วค่ะตอนนี้นะจ๊ะอืม อ่าฉันเก่งฉันเลิศค่ะ <laughs> เก่งหลายเป็นยังไงล่ะซองน่ะซองมารัวๆจ้าเออค่ะคิดว่าอยู่เขาอยู่เมืองนอกคงไม่มามั้งค่ะพี่น้องคิดว่าเขาอยู่เมืองนอกแล้วไอ้คนที่อยู่เมืองไทยคนที่อยู่เมืองไทยก็ไม่ใช่เขาไม่กล้านะเขากำลังรวบรวมหลักฐานเหมือนกันนะคะคุณจันทรายสวัสดีค่ะอืมนะ ตอนนี้นะคะไปมุดใต้เตียงเขาเรียบร้อยจ้าอืมไปเว้าด้วยเรื่องของปัญหาปัญหาครอบครัวเขาจะไปยุ่งอย่างคะเออเออบักหัวหนังกลับค่ะอืม เหมือน <laughs> เออบักหัวหนังกลับนั่นล่ะเออซัวคักซัวแน่จังแม่นซัวๆคือกันเนาะอืมจังไปอยู่น้ำกันได้เนาะอืม เออ ใครโดนไม่รู้เออแต่พี่ไม่โดนใช่ไหมเจนบสวัสดีค่ะอืมนะผู้ใดข่อยก็บ่โดนเด้อจ้าเออหนูก็ไม่ได้โดนกับเขาเด้อ <laughs> ค่ะนะเอ่อผู้ใดโดนก็แก้ตั้งแก้ตัวแก้ปัญหาเอาเองเนาะในในส่วนนี้พี่ไทยแลนด์มาดีจ้านะอืม ก็ อ่าเห็นว่า เห็นเห็นว่าอ่าจะมีมาเรื่อยๆด้วยนะ มีมาตบท้ายด้วยนะอันนี้อันนี้เฉพาะของของของสาวจันเนาะอืมอ่าของสาวจันนะเห็นไล่เรียงตัวเลยเจอแทบทุกคนนะหมดเลยมั้งเออเก้าเก้าเก้าลายใช่ไหม อันนี้ไม่ได้เข้าไปฟังนะแต่ว่าฟังต่อจากช่องช่องพี่หนูนา <laughs> ก็เป็น เอฟ ซี พี่หนูนา <laughs> เออนะฟังฟังต่อจากช่องพี่หนูนามาแต่ว่าเราก็ยังคิดอยู่อุ้ยโดนกันหมดเลยแสดงว่าอ่าหมายถึง หมิ่นประมาทในเรื่องเดียวแต่ว่า เล่นคอนเทนต์เดียวกันเหรอหรือว่ายังไงอันนี้เรายังไม่เข้าใจนะคะอืมคือหมายความว่ามีคนเปิดคนเปิดคนหนึ่งแล้วก็เล่นคอนเทนต์ตามกันตามกันแล้วก็โดนกันไปทุกคนอย่างนี้เหรอคะพี่อลงกรณ์สวัสดีค่ะอืมนะแม่นบอกเหรอ หรือว่า คนละคอนเทนต์เล่น เล่นต่างๆกันไปบอกหรือจังไงอืมอันนี้ยังไม่เข้าใจเรื่องสักเท่าไหร่แต่แต่รู้แค่ว่าอืม เก็บแต้มคดี <laughs> เก็บแต้มกันเก็บไปโลดเด้อบ่เก็บน้ำไผ่เด้อเนี่ย <laughs> บ่เก็บน้ำไผ่เด้ออันนี้นะคะอืมก็ ไอไอส่วนที่โดนเนาะมันก็สมควรโดนอยู่หรอกนะอืมฟังฟังดูแล้วเนาะก็ไปใส่ความเขามากเกินไปแม่นบ่อืมพี่พี่พี่นุ่นนะคะค่ะสวัสดีนะคะอืมเอ่อคุณลินลินค่ะ เอ่ออันมันใส่ความเขาอะไรเกินไปโดยเฉพาะบักหัวหนังกลับอืมบักหัวหนังกลับกว่ามูเป็นคนที่รู้ข้อกฎหมายแล้วก็เป็นนักกฎหมาย แต่ว่าถ้าเวลาพูดเวลานำเสนอหรือว่าเวลาพูดถึงใครนี่ มากกว่าเพื่อนพี่น้องอืมพอใส่ความดูถูกผู้หญิงนี่ที่หนึ่งค่ะอันนี้เขาเรียกหน้าตัวเมียนะเขาเรียกหน้าตัวเมียนะชอบชอบพูดขอบคุณนะคะเอ่อ เอฟ ซี ช่องสองผัวเมียนะคะ ดูถูกผู้หญิงนะ ที่สุด บ่เคยเห็นไผเป็นเป็นจังซี่นะ มีหน้าที่การงานมีวิชาชีพแบบนี้ อืม แต่ดูถูกดูแคลนแล้วก็เขาเรียกบูลลี่ บูลลี่เพศสภาพนี่ที่หนึ่งเลยบักนี่ เออ บักหัวนางกลับนี่ เออ ค่ะ ตาดีขึ้นแล้วค่ะ เจนบดีขึ้นแล้ว แต่ก็ต้องอยู่ดูแล เออ นะคะ อืม เตรียมตัวไปแม่ฮ่องสอนเนอะเจ้า ไปหอดขึ้นเหนือล่องใต้เนาะบัดนี้เนาะ อืม ค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ พี่เพียงขอบคุณนะคะ อืม ขอบคุณค่ะเจนบ อืม คุณยายแดงสวัสดีค่ะ นะมาที่นี่ อันสิ่งที่มันจะโดนก็สมควรโดนออกมาออกมาพูดขู่ด้วยนะ อืม ออกมาพูดขู่ด้วยนะ เออ แต่ละอย่างแต่อย่าง แต่ข้างในใจนะเราเราเห็นแววตาแล้วเรารู้เลย อืม มันไม่เคยบูลลี่ป้าสุสวนพระอืม มันยังเคยบูลลี่ป้า ใช่ บูลลี่แม้กระทั่งหนู หนูก็ยังเคยโดน อืม อีอ้วน อี อีอันอะไรนะอพอลโล อีพะโล เออ บูลลี่ บูลลี่ช่างตั้มก็หาว่าเป็นคนเออ เออ นะ เออไออย่างสิพากูอยู่รอดปลอดภัยมาถึงซุมือนี่ให้กูได้กูมีซุมือนี่มันสิเออตรงใด เออ มันดีกูมึงด้วยซ้ำมึงดูแล มึงดูแลครอบครัวมึงดีหรือยังมึงถึงมาหาว่า ผัวกูนี่เป็นเออเป็นโรคเออ เออ มันเออตรงใด หน้าตามันดีกว่ามึงอีก เออ นะแม่นบอใช่ไหมพี่เพียงพะโลน่ารักดีค่ะ น่ารักค่ะ แต่ว่าบางทีนะมาพูดว่า ไอ้ลูกเนรคุณมาเลือกสามีแบบนี้ มึงดีจังดีกว่ามันตรงใดเอากูถามก่อนมึงถ้ากูไม่เลือกช่างตั้มแล้วมึงจะให้กูไปเลือกใคร เออ มึงเป็นบ้าบ่มาโอนอัวกับชีวิตส่วนตัวกู ใช่ไหม มึงจะมาเขาเรียกมากวนหน้าดัง <laughs> ชีวิตส่วนตัว เออ ขอบคุณค่ะนะคะ อืม มันไม่ได้เซี่ยวหัวหน้า มันถามว่า เออ อันอีหยังก็หาว่า อันช่างตั้มนี่ เออ โง่ เออ โง่แน่ เอาอัน เอาแรงแลกแรงแลกเงิน เอ่อ ไปขุดส้วมอย่างงั้นไป เอ่อ ไปทำงานอัน แบบใช้แรงแลกอันอะไรอย่างเงี้ย ประเภทว่าไม่มีสมอง อืม มาเว่าใส่ช่างตั้มเออบูลลี่ค่ะเจ้าของดีใส่สมองคนแบบนั้นน่ะ ถึงจะใช้สมองหาเงินน่ะนะเออ ถึงจะได้เงินมาโดยการใช้สมองไม่ได้ใช้แรงอะนะกูบ่เอาจ้าแบบนั้นน่ะ ไปเอารัดเอาเปรียบชาวบ้านชาวช่อง ไปเอารัดเอาเปรียบเอ่อสังคมแบบนั้นนะกูไม่เอาค่ะ อืม ประเภทนั่งสูทผูกไทนั่งห้องแอร์แต่ว่าเอ่อได้เงินมาโดยการที่ไปหลอกลวงไปเอารัดเอาเปรียบคนกูบ่กูไม่เอาค่ะ เออ สู้กูสู้เอ่อช่างตั้มที่แบบเอาแรงแลกแลกเงินมา อืม เอาแรงแลกใช้แรงแลกมา อืม โอนอัวแปลว่า กวนเขาเรียกว่ายังว่าโอนอัว เออโอนอัวแปลว่า <laughs> โอนอัวแปลว่าหยังแปลดู <laughs> โอนอัวคือ รบกวนนะนะแม่นบอกฮือพี่อุ้ย <laughs> วุ่นวายเออวุ่นวายเออนั่นแหละรบกวนวุ่นวายนั่นแหละโอนอัวนั่นน่ะ <laughs> บางทีบางทีภาษาภาษาลาวมันจะให้มาแปลตรงเป๊ะกับภาษาไทยมันก็ไม่ไม่มีนะไม่ไม่ไม่มีคำแปลตรงเป๊ะนะอืมเออบักหนาหอยดองเออ หนาหอยดอง เออ บ้าหอยคัก ได้ยินข่าวมาว่า บ้าหอยคัก เออแม่นบ่อืมวุ่นวายชายพกค่ะใช่แม่นบ่ <laughs> คนอัวใช่ไหมเออใช่ค่ะทำงานสุจริตนะคะ อืมหนูภูมิใจค่ะ หนูภูมิใจทำงานถึงจะเอาเอาแรงแลกกว่ากว่าจะได้เงินมา ก็ดีกว่าคนที่ เอ่อ นั่ง นั่งนั่งห้องแอร์ผูกใส่สูทผูกไทอืมเนาะ แล้วไปเอารัดเอาเปรียบคนไปเอาหากินกับคนที่กำลังที่เดือดร้อน เออ หนูหนูทำแบบทำงานแบบนี้หนูภูมิใจค่ะ อืม เงินแต่ละบาทถึงแม้มันมันจะได้น้อยหรือว่าอะไร เราก็ภูมิใจที่ที่เราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรง เออ ไม่ได้ไปละเอารัดเอาเปรียบใครหรือไม่ได้ไปไม่ไม่ได้ได้มาจากความเดือดร้อนของใคร ใช่ไหมเออ ค่ะ